สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมารับฟังในเรื่องของ ปู่ศรีสุทโธพญานาค พญานาคราชแห่งคำชะโนดขอโชคลาภอยู่บ้านก็สวดได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ คาถาบูชาปู่ศรีสุทโธพญานาคราชแห่งคำชะโนด ขอโชคลาภ อยู่บ้านก็สวดได้ ท่านผู้ฟังครับ สายมู่ตัวจริงด้านโชคลาภนะครับ ก็คงบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักก็คือ ปู่ศรีสุทโธ พญานาคราชแห่งคำชะโนด จุดมุ่งหมายของลูกหลานสายพญานาคครับที่ไปให้ถึง เพื่อบูชาสักการะปู่ศรีสุทโธ และก็แม่ย่าศรีปทุมมา เพื่อขอโชคลาภและก็เงินทองครับ แต่หากผู้ใดบ่สะดวกนะครับในการเดินทางไปถึงคำชะโนด เมื่อนี้ทางช่องของดีอีสาน by Kruchok นะครับ เฮาก็สามารถนะครับบูชาวัตถุมงคล ของปู่ศรีสุทโธนะครับที่บ้านของเฮาได้ จะมีขั้นตอนหรือบทสวดแบบใด ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ การบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธอยู่ที่บ้าน นะครับ หากผู้ใดบ่มีโอกาสหรือบ่สะดวกที่จะเดินทางไปคำชะโนด ก็สามารถสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธ ที่บ้านด้วยเช่นกัน ด้วยวิธีต่อไปนี้ครับ 1. หารูปเหรียญหรือเทวรูปของปู่ศรีสุทโธ มาบูชาไว้ที่บ้าน 2. บวงสรวงท่านด้วยน้ำเปล่า1แก้วหรือของไหว้ ของบวงสรวงอย่างอื่นที่บ่เกินกำลังทรัพย์ของเฮาครับเช่นผลไม้ พ่อปู่ศรีสุทโธเป็นนาคาธิบดีสายที่ปฏิบัติธรรม จากนั้นก็สวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธ หลังจากการสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธแล้ว ให้นั่งสมาธิ และก็สวดมนต์บทใดบทหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อแผ่อุทิศบุญส่วนกุศลให้ท่าน โดยหลังจากการสร้างบุญเสร็จแล้วนะครับให้กล่าวว่า ดังต่อไปนี้ครับ ลูกขออุทิศบุญที่ได้นั่งสมาธิหรือสวดมนต์นี้ ถวายแด่องค์ปู่ศรีสุทโธ ขอองค์ปู่โปรดอนุโมทนาในบุญนี้ด้วย จากนั้นก็ขอพรที่ปรารถนาหนึ่งข้อ ที่คิดว่าเป็นไปได้ครับ สำหรับการแต่งขันห้าบูชาปู่ศรีสุโธ หลังจากบูชามาหลายครั้งแล้วนะครับ ในครั้งแรกที่เฮาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธมาที่บ้าน ให้เฮาเตรียมขันห้าครับ สำหรับเปิดทางรับขวัญพ่อปู่ศรีสุโธในครั้งแรก โดยต้องเตรียมสิ่งของดังต่อไปนี้ครับ พานหรือจานหนึ่งอัน ดอกไม้สีขาว5คู่ เทียนขาว5คู่ น้ำเปล่า1แก้ว ธูป16ดอก เมื่อเตรียมขันหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้จุดธูปในบ้าน และก็กล่าวอัญเชิญพ่อปู่ศรีสุโธ และก็สวดคาถาปู่ศรีสุโธ หลังจากนั้นครับนำธูปมาปักกลางแจ้ง การตั้งขันหาบูชาปู่ศรีสุโธ สำหรับผู้ที่บูชาเป็นประจำครับ ในการบูชาพ่อปู่ศรีสุโธนะครับจะต้องเปลี่ยนขันหาและก็น้ำ1แก้วทุกมือ แล้วก็พร้อมสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุโธ โดยขันหานี้นะครับจะแตกต่างจากครั้งแรก มีดังต่อไปนี้ครับ 1พานหรือจาน1อัน ดอกไม้สีขาว5คู่ เทียนขาว5คู่ น้ำเปล่า1แก้ว ธูป5ดอก และก็เงิน5บาทครับ เราสามารถจัดใส่ใบตองเย็บเป็นกรวยแบบเรียกว่าเราแบ่งออกเป็น5ชุด แล้วก็วางบนพานหรือจานครับ หลังจากนั้นก็สวดคาถา บูชาปู่ศรีสุโธ นั่งสมาธิและก็สวดมนต์ ก็ขอพรได้ตามปกติ สำหรับคาถานะครับบูชาพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ก่อนสวดนั้นให้เฮาตั้งใจ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ แล้วก็ตั้งนะโมว่าดังต่อไปนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุโธ ว่าดังต่อไปนี้ครับ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมื่อเฮากล่าวคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธไปแล้ว3จบนะครับ จากนั้นเฮากะมาขอ เป็นคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธเพื่อขอทรัพย์ว่าดังต่อไปนี้ครับ ตั้งนะโม3จบแล้วก็สวดว่า กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ คันธปริตตัง การสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธครับเพื่อขอโชคลาภนั้น เฮาควรทำสมาธิและก็สวดมนต์ เพื่อซอยเพิ่มกำลังบุญพร้อมทำให้จิตใจเฮานั้นเข้มแข็งขึ้น และก็สามารถเข้าถึงพ่อปู่ศรีสุทโธได้ง่ายขึ้น เพราะการทำสมาธิและการสวดมนต์ครับเป็นการสร้างบุญ ที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทาน หรือการบวงสรวงด้วยสิ่งของมีค่ามีราคาเสียอีก อีกทั้งเฮาควรสวดมนต์ทำสมาธิเพื่ออุทิศบุญแด่พ่อปู่ศรีสุทโธเป็นประจำสม่ำเสมอท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาอยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่ซอง การเฮ็ดก็บ่ยากต่อพี่น้อง ให้เฮามัน สวดมนต์บูชา มันถวายน้ำมื้อละ1แก้ว หรืออาจจะถวายผลไม้ตามกำลังทรัพย์ที่เฮามี แล้วก็สวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธ หลังจากนั้นนะครับก็นั่งสมาธิ สวดมนต์บทใดบทหนึ่งอีกเพิ่มเติม พอตาสวดแล้วครับพวกเฮาก็แผ่บุญอุทิศให้ ปู่ศรีสุทโธหลังจากการสวดมนต์แล้วให้กล่าวว่าลูกขออุทิศบุญที่ได้นั่งสมาธิหรือสวดมนต์นี้แด่องค์ปู่ศรีสุทโธ ขอองค์ปู่โปรดอนุโมทนาในบุญนี้จากนั้นก็ขอพรได้หนึ่งข้อตามปรารถนาตัวละครับ ท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์อ่อนวอนต่อเทพไทย ต่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ในเกร็ดความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเฮาต้องตั้งใจทำ บ่แม่นสวดอ้อนมนต์ซื่อๆมันสิได้เด้พี่น้อง สวดมนต์แล้วตั้งใจทำมาหากิน คิดดีทำดี ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเพิ่นก็สิซอยเฮาอีกทางสำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ